เป็นเกียรตินะครับ และก็ชาวโคราชก็ยินดีต้อนรับท่านนายกและก็คณะรัฐมนตรีที่จะมาประชุมนะครับ ซึ่งทางท่านผู้การจังหวัด และก็อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ ก็ได้เตรียมการต้อนรับนะครับ สำหรับผมในฐานะนายกสภามหาวิทยาลัยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกนะครับกับคณะรัฐมนตรีทุกท่าน แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยนั้นได้เตรียมความพร้อมโดยได้มีการประสานกับสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีร่วมกับทางจังหวัดนครราชสีมา ในการต้อนรับโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ประชุม นะครับ ซึ่งทาง มหาวิทยาลัยราชภัฏเอง ก็มี ห้องประชุมใหญ่นะครับที่เพิ่งสร้างเสร็จ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่มีมาตรฐานและก็มีความพร้อมสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเรื่องของการต้อนรับต่างๆ ก็ได้เตรียมการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏได้เตรียม อาหารนะครับ ที่จะต้อนรับคณะรัฐมนตรีนะครับในช่วงที่มีการประชุมครม.โดยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ซึ่งนโยบายรัฐบาลตอนนี้ต้องการจะส่งเสริมเรื่องซอฟต์พาวเวอร์และก็ของดีในแต่ละจังหวัด เพื่อต่อยอดให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจทางด้านการท่องเที่ยว ที่โคราชเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่มีพื้นฐานทางด้านซอฟต์พาวเวอร์มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาโคราชผ้าไหมโคราช อาหารโคราช เพลงโคราช มวยโคราช ฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยราชภัฏถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยของท้องถิ่น แล้วก็ทำในเรื่องของอาหาร นะครับ โดยเฉพาะอาหารพื้นบ้าน อาหารพื้นเมือง อาหารอีสาน ฉะนั้นท่านอธิการเนี่ยกับท่านผู้ว่าก็เลยเตรียม โต๊ะโคราชนะฮะ ก็มีโต๊ะจีนแต่นี่เราเตรียมโต๊ะโคราชนะครับ สำหรับการต้อนรับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างการเสิร์ฟอาหารเนี่ยก็จะใช้กาบหมากนะฮะแทนจาน แล้วก็เตรียมอาหารที่เป็นอาหารดั้งเดิมเลยนะครับ เช่น มี ต้มยำ ไก่บ้านใบมะขามอ่อนนะฮะมีขั่วหมี่โคราช ไก่ย่างท่าช้างนะฮะ แล้วก็ ส้มตำโคราชนะครับ หรือเมี่ยงคำโคราชนะครับ ก็จะเติมกะทิ กับเติมหมูสับ หรือข้าวเนี่ยก็จะเป็นข้าวหอมมะลิทุ่งสำริด ที่เป็นสินค้าที่มีสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือสินค้า GI นะครับที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็มีกาแฟดงมะไฟก็เป็นสินค้า GI นะครับอยู่ที่ บ้านดงมะไฟมะเกลือใหม่ที่สูงเนินนะครับ แล้วก็มี อาหารที่ได้มิชลินไกด์นะครับ ขนมจีนบ้านประโดกของครูยอดนะครับ แล้วก็ลาบหมูร้านลาบสมพิษนะฮะแล้วก็ยังมีร้านอร่อยของเมืองโคราชอีกเช่น จากภัตตาคารเสียวเซี่ยวนะครับ กุ้งดองข้าวมันไก่จากร้านรักกาแฟ ก๋วยเตี๋ยวจากร้าน หอมโอชานะครับแล้วก็ของหวานเนี่ยนะครับก็จะเตรียมโดยเฉพาะเลยก็คือ ลอดช่องไผ่ทองสยามนะฮะ ลอดช่องเนี่ยปกติก็ใช้แป้งมาบดกับใบเตยแต่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยเขามีสูตรนะครับจากงานวิจัยเลยก็ใช้หน่อไม้ไผ่ทองสยาม มาแทนใบเตยนะครับซึ่งรสชาติดีมากแล้วก็เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อนะครับฉะนั้นเนี่ยในเมนูอาหารต่างๆเนี่ยก็ทางราชภัฏก็ต้องการที่จะ โปรโมทในส่วนนี้นะครับแล้วก็ต้องการที่จะต่อยอดเพื่อให้ครัวโคราชครัวอีสานครัวไทยเนี่ยสู่ครัวโลกเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ ในเรื่องของโครงการต่างๆเนี่ยเพื่อให้สอดรับกับพื้นฐานของการที่จะส่งเสริมอาหารไทยไปสู่อาหารโลกเนี่ยทาง มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับได้ร่วมกับจังหวัดก็ได้ทำโครงการในการที่จะ สร้างศูนย์กลางการประกอบอาหารนครชัยบุรีนะครับก็คือ นครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์และก็สุรินทร์เนี่ยเป็นศูนย์กลางในการประกอบอาหารสร้างผู้ประกอบการ นะครับว่าใครอยากจะเป็นเชฟดังๆใครอยากที่จะต่อยอดให้เป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของภัตตาคารหรือใครอยากจะเรียนรู้อาหารต้นตำรับต่างๆของภาคอีสานเนี่ยต่อไปก็จะมาเรียนที่นี่ได้ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ท่านผู้การจังหวัดได้พิจารณาที่จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับประกอบกับส่วนอื่นของทางจังหวัดแต่ว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏได้ดำเนินการแล้วก็เพื่อเป็นการส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเพราะวันนี้การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเศรษฐกิจหลักของประเทศนะครับแล้วก็เป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลในการผลักดันเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเพื่อที่จะมาเพิ่ม GDP แล้วก็ช่วยเศรษฐกิจรากหญ้าในต่างจังหวัดฉะนั้นทางมหาวิทยาลัยราชภัฏก็ร่วมกับจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ได้หยิบของดีเมืองโคราชนะครับของดีเมืองโคราชก็คือว่าเรามีดินแดน3มรดกของยูเนสโกนะครับก็คือ พื้นที่ที่เป็นWorld Heritage หรือมรดกโลกที่เขาใหญ่ นะครับที่อยู่ที่ปากช่องแล้วก็พื้นที่ที่เป็นเขตพื้นที่สงวนชีวมณฑลอยู่ที่ตำบลสแกราชปักธงชัย2อันเนี่ย ได้รับเกียรติจากยูเนสโกมาแล้วนะครับแล้วก็อันที่3ล่าสุดก็คือว่าอุทยานธรณีโลกในพื้นที่5อำเภอนะครับก็คืออำเภอเมืองอำเภอสีคิ้วอำเภอสูงเนินอำเภอขามทะเลสอและก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติฉะนั้นจังหวัดได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยทำโครงการเราเรียกว่าโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนใน3ดินแดนนะครับของยูเนสโกนะครับที่ได้รับการรับรองซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับว่าเพราะว่าทั่วโลกเนี่ย3ดินแดนเนี่ยนะครับ มีแค่4จังหวัดนะครับใน4ประเทศทั่วโลกเท่านั้นที่มีพื้นที่อย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยทางจังหวัดกับทางมหาวิทยาลัยเห็นว่าอันนี้แหละครับจะเป็นการสร้างพื้นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่กับประเทศ นะครับเพื่อที่จะบูมเรื่องนักท่องเที่ยวต่างชาติเพราะว่าที่โคราชตอนนี้รัฐบาลได้ลงทุนเป็นแสนล้านในการสร้างมอเตอร์เวย์มาโคราชสร้างรถไฟทางคู่สร้างรถไฟความเร็วสูงฉะนั้นโครงสร้างพื้นฐานของรัฐบาลวางไว้เนี่ยเหมาะที่จะพานักลงทุนเหมาะที่จะพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวในพื้นที่พัฒนาท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนใน3ดินแดนของยูเนสโกนะครับซึ่งทางท่านผู้ว่ากับทางมหาวิทยาลัยก็ได้ร่วมกันทำโครงการและก็นำเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับก็แล้วแต่คณะรัฐมนตรีจะพิจารณาเห็นสมควรอย่างไรว่าจะเกิดประโยชน์อะไรให้กับทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับฉะนั้นอันนี้ก็เป็น ภาพรวมนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยมีความพร้อมนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าการประชุมครั้งนี้ก็จะเป็นการประชุมที่เป็นประโยชน์นะครับต่อพี่น้องประชาชนในภาคอีสานในจังหวัดนครราชสีมานะครับเพราะว่าคณะรัฐมนตรีได้มากันครบจะได้เห็นสภาพเห็นข้อเท็จจริงแล้วก็มาติดตามโครงการต่างๆที่จะก่อให้เกิดการประโยชน์และก็เกิดประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้รุ่งเรืองต่อไป ผมก็เรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับ
ครับขอบคุณครับครับ
<coughs>